สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับ แพรบ้านมีดคมกันนะคะ วันนี้ก็จะมาลับมีดให้ดูกันนะคะ และแนะนำในชุดลับมีดสำหรับแม่บ้านทั่วไปนะคะ วันนี้แพรก็มีตัวนี้มานำเสนอเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็คือว่าผลตอบรับได้ดีมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นหินเหล็ก เบอร์ 400 และเบอร์ 1000 นะคะ จะมี 2 ด้านในก้อนเดียวกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นฐานรองค่ะ ฐานรองซึ่งทำมาอย่างดีเลย ตัวนี้นะคะ สามารถเลื่อนได้ปรับได้นะคะ ตามระยะ ความกว้างของหินนะคะ เราสามารถใช้ฐานตัวนี้ไปใช้กับหินที่บ้านทั่วไปได้เลยนะคะ ที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมแล้วสามารถล็อกตรงนี้ได้เลยค่ะ ลูกยางตัวนี้จะ ดูดกับตัวนี้กับพื้นนะคะ ไม่ให้เลื่อน ง่ายเลยนะคะ มารับกันเลย ตัวนี้แพรจะเป็นใช้เบอร์ 400 ก่อนนะคะ เบอร์ 400 จะเป็นเบอร์หยาบกว่าเบอร์ 1000 ค่ะ โอเค ส่วนตัวนี้ในชุดนี้นะคะ ก็จะมีตัวนี้ไปให้ด้วย ตัวนี้ใช้ทำยังไงคะ ทุกคนก็รู้จักดีว่าตัวนี้ก็คือที่ลับมีดอเนกประสงค์อีกอันหนึ่งเหมือนกันนะคะ แต่แพรจะนำมาใช้อะไรคะ ใช้เป็นตัว ปรับมีดให้หน้ามันเสมอกัน หมายถึงว่าเวลาเราใช้งานเยอะๆมีดมันจะบิ่นตามระยะการใช้งานนะคะ เราก็มาปรับกับตัวนี้กดลงไปเลยค่ะ ดึงถอยหลังนี้ค่ะ คือปรับให้มีดมันเสมอนะคะ ตัวนี้ก็เป็นที่ลับมีดอีกอันหนึ่งบางคนก็ใช้ตัวนี้ในการลับมีดก็ได้ค่ะ แต่ตัวนี้จะคมไม่นานนะคะ ก็คือต้องขยันลับบ่อยๆค่ะ มา แล้วตัวนี้ใช้ยังไงสำหรับคนที่ว่าองศาไม่แม่นนะคะ ก็ เราก็จะใช้เป็นที่หนีบสันมีดในการ จับองศาค่ะ เวลามือเราไม่นิ่งค่ะ เป็นที่ลับมีดในการจับองศานะคะ เราใส่ยังไงคะนี่ เห็นไหมคะ ฟึบใส่ไปอย่างนี้เลย นี่ค่ะ ทีนี้ตัวนี้ ก็จะประคององศา มีฐานตรงนี้รองให้ เห็นไหมคะ ประคององศาในการลับมีดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีชุด หนังตัวนี้อยู่เส้นละ 390 แต่ในชุดนี้มีให้ด้วยค่ะ ทีเดียวจบเลย นะคะ มาลับมีดกันเลย เดี๋ยวแพรจะพาลับมีดกัน ตัวนี้เป็นน้ำมันออยล์ธรรมชาตินะคะ แพรจะใช้กับแท่นหินเหล็กตัวนี้นะคะ แทนน้ำนะคะ เพราะมันเป็นเหล็กค่ะ อาจจะมีสนิมเวลาใช้งานบ้าง แต่เราสามารถขัดแล้วก็เก็บรักษาไว้ได้อย่างดี นี่ก็ขัดไปเลยค่ะหน้า400ตัวนี้มันจะประคององศาเลยที่แบบมือเราจะไม่ต้อง มันจะเพิ่มความแม่นยำให้เราในการจับองศาขึ้นเยอะเลยค่ะ เนี่ยรับไปเลย แต่บางคนก็ไม่ใช้นะคะเพราะว่าอาจจะไม่ถนัดนะคะ อันนี้แพรทำให้ดูนะคะแต่ส่วนมากแพรก็ไม่ค่อยได้ใช้ค่ะเพราะว่า จะใช้มือในการปรับองศาถนัดกว่านะคะ ส่วนมากแพรจะใช้มือ เปล่าในการลับมากกว่าค่ะชอบค่ะ ส่วนมากที่บ้านนะคะจะใช้เป็นมีด เหล็กชอบค่ะคือน้ำหนักพอดีใช้หั่นซอยสับได้หมดเลยค่ะในงานเบาๆนะคะถ้าแบบ สับกระดูกที่แข็งๆนี่ไม่แนะนำนะคะตัวนี้นะคะ ตัวมีดจะไม่มีแถมให้ไปด้วยนะคะ ถ้าอยากได้ มีจำหน่ายให้ค่ะ ที่บ้านก็มา อย่างวันนี้ก็มาต่างอำเภอค่ะ มาวันพ่อนะคะก็มาลับมีดที่บ้านตาบ้านยายนะคะเพราะว่าแกไม่ค่อยได้รับ มาทีเนี่ยโหหั่นหมูหั่นเนื้อไม่เข้าเลย ช่วงปีใหม่สามารถซื้อไปฝาก ตายายพ่อแม่ได้นะคะตามบ้านเพราะว่าที่บ้านนี้จะหารับยากกว่าจะมีดจะคมแต่ละเล่มนี่โอ้โหกลับมาทีต้องมารับใหม่ค่ะ สำหรับคนชอบทำอาหารนะคะแพรนี่ชอบทำอาหาร ทานเองค่ะ โอเค นี่เป็นเบอร์พันนะคะเปลี่ยนหน้าเป็นเบอร์พันแล้ว เบอร์พันจะละเอียดกว่าค่ะ โอ้ถือว่าคม โอเคแล้วมาหนังทำยังไงมาสะบัดกับหนัง หนังก็ถ้ามีที่ยึดก็ดีนะคะที่บ้านก็หาที่ยึดไม่ทัน <laughs> ลองดู ตัวนี้นะคะแพรก็จะวาง นี่ คือเก็บเกสรมีดให้คมยิ่งขึ้นค่ะ โอ้ มาลองกันกับกระดาษ เป็นกระดาษอ่อนนะคะ ที่บ้านหากระดาษ ธรรมดาไม่ได้ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าไหม ก็ ยังปาดยากแต่ก็โอเคค่ะ เพราะมันเป็นอ่อนค่ะ นี่ ถือว่าโอเคนะคะ คือสำหรับแม่บ้านทั่วไปเนี่ย แนะนำเลยค่ะ แนะนำชุดนี้เลย ชุดนี้ก็จะมีหินมีแท่น มีหินตัวนี้นะคะ มีแท่นตัวนี้นะคะ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ มีน้ำมันธรรมชาตินะคะ น้ำมันลับมีดนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นที่ปรับ ส่วนมากแพรจะเอามาปรับองศามีดเวลาที่มีดบินนะคะ แล้วก็มีหนังให้ด้วยนะคะ ชุดนี้อยู่ในราคา 1,150 บาทจัดส่งฟรีนะคะ จัดส่งฟรีนะคะ ไม่ เก็บเงินปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ จัดส่งฟรีทั้งหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็แพรก็มานำเสนอสินค้า ตัวนี้ประมาณนี้นะคะ ก็คือมาลับมีดให้ตากับยายที่บ้านด้วย เพราะว่า มาบ้านทีนี่มาทำอาหารหั่นหมูหั่นเนื้อนี่ยากมากค่ะ <laughs> ก็ ใครสนใจอยากเอาไปเป็นของขวัญปีใหม่ เอาไปฝากพ่อแม่ไปฝากปู่ย่าตายายได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าชุดนี้ถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ตัวนี้ ยอดขายขายดีมากเลยนะคะ เพราะว่าผลตอบรับในการ ซื้อไป ใช้ดีมากค่ะสำหรับลูกค้าที่ confirm มานะคะสำหรับวันนี้แพรก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีวัน <laughs> ชดเชยวันพ่อรัชกาลที่ 9 กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ